ยินดีต้อนรับสู่ วิทยาลัยการอาชีพบำเหน็จณรงค์สถาบันการศึกษาที่มุ่งมั่นผลิตกำลังคนคุณภาพเพื่อก้าวสู่โลกอาชีพอย่างมั่นใจ ที่นี่เรามีหลักสูตรที่หลากหลายทั้งระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ครอบคลุมหลากหลายสาขาวิชาที่ตอบโจทย์ตลาดแรงงานและการประกอบอาชีพในยุคปัจจุบัน ที่นี่ไม่ได้มีเพียงการเรียนในห้อง แต่ยังมีกิจกรรมเสริมสร้างประสบการณ์จริง พัฒนาทักษะชีวิต และปลูกฝังความรับผิดชอบต่อสังคม นักเรียนของเราสามารถฝึกงานจริง มีรายได้ระหว่างเรียน และยังมีโอกาสต่อยอดทั้งการทำงานและการศึกษาต่อได้อย่างมั่นใจ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัววิทยาลัยการอาชีพบำเหน็จณรงค์เพราะที่นี่เราสร้างคนให้พร้อมสู่โลกอาชีพ และสร้างอนาคตที่มั่นคงให้คุณ